สวัสดีค่ะ พบกับมาดามริชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ริชชี่จะพาไปเล่นที่ห้องเซ็กซี่นะคะ เล่นเหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อกี้ริชชี่นำเล่นค้างอยู่ที่ห้อง2นะคะ เราจะไปกันที่ห้อง2นะคะ เมื่อกี้ริชชี่บวกจากห้อง2มานะคะ นำเล่นในกลุ่มไลน์ ไม้แรกนะคะ ริชชี่จะใส่ไปที่แดงนะคะ 500 บาทนะคะ ใส่ไปเลยที่แดง 500 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไม้นี้จะบวกหรือไม่บวก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไม้นี้จะบวกไหม ยังไง 7 มาแล้วค่ะ 7 มาแล้ว มันแค่1แต้มนะคะ 7 7 โอเคค่ะทุกคน ยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้บวกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บวกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 400 กว่าบาท โดนหักค่าน้ำไป 25 บาทนะคะ โอเค ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปนะคะ ตอนนี้มันสับไพ่นะคะทุกคน เดี๋ยวลิชชี่จะเปลี่ยนห้องนะคะ ลิชชี่จะเปลี่ยนห้องก่อนนะ ไปที่ห้อง6ดีกว่านะคะทุกคน ไปที่ห้อง6นะคะ เขาปิงปองนะคะทุกคน ไป200ก่อนละกัน น้ำเงินนะคะ ไม้นี้ ที่เข้ามาห้อง6เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเขาปิงปองนะคะทุกคน เขาปิงปองมันก็จะเล่นง่ายนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้สูตร8เซียนแอดไลน์มาได้เลยนะคะ @cb88 นะคะ ใครอยากได้สูตร8เซียนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากมีเซียนนำเล่นแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวลิชชี่ดึงเข้ากลุ่มเซียนนำเล่นนะคะ 2 1 มา โอ้โห บอดนะคะ บอดไปแล้วนะคะ ยังไง ยังไง โอ้โห 9หลังนะคะ 9หลัง บวกมาอีกแล้วนะคะ 200 บาท บวกมาอีกแล้วนะคะ 200 บาท ตอนนี้กำไรลิชชี่ประมาณ700นะคะ กำไรลิชชี่ประมาณ700นะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปลิชชี่จะใส่ไปที่แดงนะคะ 400 บาท ลิชชี่จะขอใส่ไปที่แดงเลยนะคะ 400 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครนะคะที่เล่นนะคะ ก็คืออย่าลงเดิมพันแบบลิชชี่นะคะ อย่าแบบว่าถ้าตาไหนที่บวกบวกอยู่ อย่าเพิ่งไปลงทบเงินอะไรมากมายนะคะ ให้ทบเงินเอาเวลาที่เสียนะคะ แต่ว่าถ้าตาไหนมั่นใจก็ไม่เป็นไร อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่นะคะ บวกอีกแล้วนะคะ บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บวกมาอีกแล้ว 400 บาทนะคะ กำไรลิชชี่อยู่ที่ 1,100 นะคะ ตอนนี้ กำไรลิชชี่อยู่ที่ 1,100 แล้วนะคะ เอาไม้ต่อไปนะคะ ไม้ต่อไปจะใส่ไปที่แดงนะคะ ไปแดงนะคะ เอาไม้ต่อไปใส่แดงไปเลยนะคะ800เลยนะคะมั่นใจนะคะไม้นี้มั่นใจมากๆนะคะ มั่นใจมากๆนะคะตอนนี้เขามันเป็นปิงปองอยู่นะทุกคนแต่ว่าเขาไพ่มันไม่ขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร แต่ตามไม้นี้จะย้ำไปที่แดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบวกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โอ้โห3แต้มทุกคน3แต้มยังไง โอ้โหจั่ว5เข้าค่ะทุกคนจั่ว5เข้านะคะบวกมาอีก800นะคะบวกมาอีก800นะคะ ตอนนี้กำไรเราได้ที่แล้วนะคะ ไม้นี้ลิชี่จะไม่ทบเงินนะคะจะใส่ไปที่น้ำเงินแค่200บาทนะคะ ไม้นี้ลิชี่จะไม่ทบเงินนะคะจะใส่ไปน้ำเงินแค่200เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้สูตร8เซียนนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สูตร8เซียนนะคะเป็นการแฮกระบบหลังบ้านโดยตรงนะคะสูตรแท้ 100% นะคะแอดเข้ามาได้เลยนะคะลิชี่ให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไงกงมาค่ะกง โอเคค่ะ4แถวมานะคะป๊อก9เป็นที่เรียบร้อยนะคะป๊อก9เป็นที่เรียบร้อยนะคะ บวกมาอีกแล้ว200บาทนะคะบวกมาอีกแล้ว200บาท ไม้ต่อไป จะใส่ไปที่น้ำเงินนะคะทุกคน เราจะลองใส่ไปที่น้ำเงินดูนะคะ200บาท200บาทใส่ไปที่น้ำเงิน ทำไมถึงใส่น้ำเงิน ซ้ำไปนะคะก็คือจะบอกว่าไม้ที่แล้วนะคะมันออกแดง2แดง2ไม้ติดกันไปแล้วนะคะและมันตัดมาที่น้ำเงินไม้เมื่อกี้นะคะ ไม้นี้นะคะลิชชี่คิดว่าน่าจะเป็นน้ำเงินอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยังไงโอ้โหป๊อก9จริงๆด้วยนะคะป๊อก9จริงๆด้วยนะคะตอนนี้กำไรลิชชี่อยู่ 2,300 แล้วนะคะกำไรลิชชี่ 2,300 แล้วนะคะ ไม้ต่อไปขอย้ำไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะคะขอย้ำไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะมีกลุ่มนำเล่นนะคะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะโดยมีเซียนนำเล่นนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเรามีสูตร8เซียนแจกฟรีนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงไม้นี้9มาค่ะ9มากงโอ้โหไม่ใช่กงนะคะ ยังไงโอเคมันกง2ตัว4แถวมาโอ้โห2แถวมาแล้วนะคะโอเคค่ะโอ้โหเสมอนะคะทุกคนเสมอนะคะโอเคค่ะทุกคนยังไงลิชชี่ต้องขอไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะตอนนี้ลิชชี่กำไร 2,300 นะคะพอแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลิชชี่ด้วยนะคะ